ไม่ใช่อ๋อตกใจเห็นเรียกแม่เลยนึกว่าทำไมแม่หน้าเด็กขนาดนี้
ถ้าหนูเป็นแม่ของเขาหนูจะดีใจมาก
อ๋อเป็นสมาชิกเล่นโยคะ
เห็นเรียกแม่เลยตกใจว่าฮะทำไมแม่หน้าเด็กนี้มีลูกโตขนาดนี้
คุณพลอยและคุณ
แอนค่ะ
คุณแอน
ค่ะ
แอนแอนแอน
คุณแอนวันนี้มากับสินค้าอะไรเอ่ย
พลอย
วันนี้มากับวิตามินกันแดดค่ะ
นำเข้ามาจากญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ติดกันแดด
ผลิตภัณฑ์ก็คือนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
เป็นแบบอยู่ในรูปแบบของน้ำมันเป็นแคปซูล
อ๋อเป็นแคปซูล
ค่ะแคปซูลใสอยู่ในรูปแบบ
คานากาวะเลยนะคุณคานากาวะ
คือนำเข้ามาทั้งอันหรือว่ามาประกอบ
นำเข้ามาค่ะ
ผลิตที่นู่น
มาผลิตที่นู่น
ทุกอย่างโรงงานอะไรที่นู่นหมดเลย
อ๋อเป็นอย่างนี้ไว้สี
เป็น liquid ค่ะ เป็น liquid แคปซูล
สีสวย
แล้วก็นำเข้ามาในเมืองไทยมีอย.เรียบร้อย
กันแดดเอา
ใช่ มันจะเป็นวิตามินกันแดดใช่แคปซูลกันแดด
แคปซูลกันแดด
เฮ้ยเติมปากหน่อย
เราทานยังไงเอ่ย
เราจะทานได้ตอนไหนก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะเอ่อถ้าพี่พี่ย่าเห็นพี่เป๊กเห็นนะมันจะมีความเป็นน้ำมัน มันจะเป็น astaxanthin ที่มาในรูปแบบน้ำมัน ซึ่งเป็น evening primrose coenzyme คิว
อ่า
สิบ ด้วย แล้วก็มีตัววิตามิน E ด้วย
โอ้
ซึ่งความที่เป็นน้ำมันของเขาอะค่ะมันทำให้เราไม่ต้องกินตอนที่เราแบบไม่ต้องแบบทานอาหารแล้วค่อยกินคือจะกินเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ อือฮึ ค่ะของว่างได้เลย
ค่ะ ใช่แล้วแล้วตัวเนี้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
น่ารัก
เท่าไหร่
วันนี้ในโปรห้าร้อยหกสิบจากราคาเต็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบ ให้ ห้าร้อยหกสิบ
อ๋อห้าร้อยหกสิบไปเลยทำบุญ
มี สามสิบ เม็ดใน
สามสิบเม็ดในหนึ่ง
ทานได้หนึ่งเดือน
อันนี้ทานได้หนึ่งเดือน
ใช่
วันละหนึ่งเม็ด
เราทานแค่วันละหนึ่งเม็ดพอ
ค่ะ
เพราะว่าสามารถดูแลผิวจากแสงแดดมลภาวะได้เลย
อ่า
ค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าหลักในเบื้องต้นตอนนี้ค่ะ จะเป็นเหล่านักกีฬา
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องทา
นักกีฬา
ก็ดีร่วมกันก็ดี
ร่วมกัน
ใช่ อันนี้อันนี้ดูแลภายใน ส่วนทานแล้วก็ดูแลภายนอกไป คือถ้าภายในเราแข็งแรงอ่ะ ภายนอกเราไม่ต้องใช้เยอะ
ภายในไหนคะพี่
ภายในร่างกาย
ภายในร่างกายนะ
ภายในร่างกาย
ก็คือดูแลภาพรวมของภายใน
ใช่ค่ะแอสตาวิตามินกันแดด สามสิบ เม็ดนะคะ ราคา ห้าร้อยสามสิบห้า บาท
ร่วมบุญกันในวันนี้
ใช่ค่ะ ห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ ไว้ดูแลแดด ใครที่แบบกลัวฝ้าหรือใครที่เป็นฝ้าอยู่ บางทีผิวของเรามันไม่แข็งแรง
กินแล้วค่ะ
นะ เราก็ต้องจัดการ
อายุอายุหนึ่งเนี่ยฝ้าจะมามาเลยนะ
ถูก
ไม่ได้ว่าจะโทรมาก่อน เวลามานะขึ้นเป็นแผงนะคะ เราก็ต้องบางทีก็ป้องกันไว้ก่อนนิดนึง
ใช่ กี่เม็ดคะ มีลูกค้าถาม สามสิบ เม็ดนะคะ ตัวนี้ อ่า วันละหนึ่งเม็ดเพียงพอแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วย ป้องกันจะเออ
เอาวิตามินให้เสียงดังขึ้นหน่อยได้ไหมพลอย
เขาเป็นดีเจพลอยเสียงนุ่มเหมือนดีเจ
เออเป็นแบบว่าสาวเรียบร้อย
ยังไงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะตื่นเต้นนิดนึง
อ้าวสาวเหนือพูดเหนือเลยไหม
ไลฟ์คำไลฟ์ครั้งแรก
ถ้าเรียบร้อยสนิทกับพี่ไม่ได้หรอกนะ
เราอะ
สมัยก่อนสมัยก่อนมีลูก
เลย
สมัยก่อนจ้าเหรอคะ
สมัยก่อนซ่านิดนึงค่ะ
อู้เหนือได้กับเจ้า
อู้เหนือได้เจ้า
เอางั้น อู้อู้เหนือเลยเจ้า
อันก็จะอู้เหนือนะเจ้า วิตามินนี้นะเจ้า มันก็จะเรียกว่า astaxanthin นะมีสารประกอบหลักเป็น astaxanthin มาในรูปแบบน้ำมัน น้ำมันจาก Evening Primrose เพราะว่ามันจะดึงหมู่มวลออกมาให้มันดูดซึมง่ายออกฤทธิ์โวยนะ แล้วก็
ออกฤทธิ์วายโวยออกฤทธิ์โวยใช่
ภาษาเหนือที่เวลาฮึฮึนี่มันแปลว่าอะไรอะคะ
ให้มันจะให้
ฮือไม่มีนะ
ไม่ไม่มี
ฮือนี่มันทั้งทั้งประเทศอ่ะ
ฮึอย่างเงี้ย
มันจะออกฤทธิ์โวยแล้วก็เหมาะกับคนที่ออกแดดจัดๆตัว
เล่นกีฬากลางแจ้ง
เล่น
ตุ๋ยมัน
เขาจะวยเล่นกีฬา
มัน ลาวอะ
เข้าใจ
ลาวอ่ะ
เข้าใจก่อน
เออ
ถ้าเราแปลว่าใช่
หมู่มวลก็หมู่มวลที่ที่อยู่ข้างใน
ด้วยกัน
แต่พังพินาศข้างในก่อน
เชียงใหม่
เข้าใจก่อน
สามสิบเมตรสิสามสิบเมตร
สามสิบเมตรพูดยังไงนะคะคุณพลอย
สามสิบเมตร
สามสิบเมต
แล้วใต้อะใต้
สามสิบเมตรนั้นสามสิบสามสิบอย่างนี้
แล้วก็ตกว่าวันวันหนึ่งน่ะมันบาทถึงซาวบาท
มาถึงยี่สิบบาท
เม็ดหนึ่งอะบาทถึงซาวบาท แต่ช่วยดูแล
สามบาทนี่กี่บาท
ยี่สิบ
เอ๊ะเขาพูดเราไม่เชื่อน้องอ่ะ
ก็คิดว่ามันจะเล่นหรอนึกว่าเล่นยี่สิบอ่ะ
มาถึงซาวบาทคุ้มนะเจ้า
ไม่รู้อ่ะ
ชาวบาทตอนเนี้ยโอ้โหแล้วมันเมนมากเลย
เนี่ยไม่รู้อ่ะก็เนี่ยไม่รู้อ่ะ
บาทถึงซาวบาท
ไงเปิดดู TikTok
เจ้า
เจ้า
คุ้มขนาดเจ้า เออเอออยู่ภาคใดก็ได้นะเจ้ากดกดตะกร้านะเจ้าเพื่อช่วยภาคใต้เจ้า
แม่นเจ้าสมทบทุนเพื่อช่วยภาคใต้นะเจ้าช่วยกันน้อโมเฮา
ตอนนี้เราเราจะช่วยหาดใหญ่อย่างเดียวบพอละเจ้า เพราะว่าสตูลน้ำก็ไปถึงแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ถึงไหนแล้วนะคุณพ่อ ไม่ว่าจะสตูล
เฮ้ยหยุดเวลาแป๊บนึง
ทำไมหรออะไรหรอ
เวิร์กพอยต์เวิร์กพอยต์
เวิร์กพอยต์โถพ่อคุยสดตลอดกับท่านอธิบดีกรมเวิร์กพอยต์
ฮัลโหลเฮ้ยเปิดกล้องหน่อย
เออพ่อคุยสดจ้ะ
ฮัลโหล
เอาขอโทษนะเจ้าคุณพลอยเจ้า
มาเป็นอย่างเจ้ามาเป็นอย่าง
มองไม่เห็นอะ speaker ไงเนี่ย
เออมองมองบ่เห็นแต่ก็มองบ่หัน
โอ้ย
มองไม่เห็นพูดยังไง
โอ้ยมันไปตรงไหนไม่สิมันต้องเปิดอยู่แล้ว
นี่เขาเนี่ยเขามองเราอยู่เจ้า
ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
เขาได้ยินเราไหมอ่ะ
ช่วยด้วยเจ้าระบบเออวิศวกรเข้ารวบด้วยจ้ะทำไม่เป็นจ้ะ
ยังไม่ได้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรากดตะกร้ากดตะกร้านะคะ
ใครกังวลฝ้านะรีบกดเลยค่ะ
กลับมาใหม่ไหม
ช่วยเหลือภาคใต้ค่ะช่วยกันกดซื้อแล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งไปช่วยคนภาคใต้นะคะ
จ้าวันนี้ได้ร่วมบุญด้วยกันนะคะอนุโมทนาบุญสาธุนะคะสาธุค่ะกันแดดนะทุกคนกันแดดจากภายในนะคะผิวจะได้แข็งแรงค่ะทุกคน
ขอบ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงนั้นลูก
พี่ได้ยินเสียงนะครับ
ได้ได้ได้ยินครับแต่กล้องอยู่ไหน
คุณพลอยคุณแอนขอบคุณค่ะ
ตอนนี้พี่เห็นภาพในสตูไหมครับ
เอ่อไม่ไม่เห็นภาพครับแป๊บนึงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่
เออ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะ phone in สดกับ Workpoint นะคะ วุ่นวายไปหมดแล้วค่ะ สี่สิบสาม อย่างหน้างานนี้นะคะ เพื่อช่วยภาคใต้
เราตะกร้าลงแป๊บหนึ่ง
เออตะกร้าลงหน่อย อ่ะแล้วเขาโทรมาแล้วพ่อก็เดินออก
เออ
เดี๋ยวจะโดนตีนะคะพ่อเติมปากก่อน อ๋อพ่อคงเกรงใจคุณพลอยหรือเปล่าแม่เพราะเมื่อกี้วุ่นวายอะวพ อธิบดีกรมวพ
ได้ยัง
ต้องทำเป็นอ๋อต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะแม่อ่ะแล้วทำยังไงให้คุณผู้ชมเห็นด้วยจะได้สื่อสาร หันยังไงลูก วุ่นวายดีดีเจ้า
เขาจะคุยกับเราไหมเนี่ย เอาให้พี่
อ๋อหรือพี่คุยกับเขาอย่างนี้คนตรงนี้
อันนี้เขาจะ พี อาร์ ของเขา
อ่ะโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่ะแล้วในระหว่างนี้เดี๋ยวอ้นคุยกับข้างหน้าช่อง เพื่อนๆอ่ะเข้าใจแล้วระหว่างนี้ขายขายมะขามดีกว่า
เดี๋ยวพี่จะเข้าตอน
เพราะว่าตอนนี้พี่เป๊กกับพี่ย่ากำลังจะโปรโมทงานพรุ่งนี้นะคะที่คอนเสิร์ตเพื่อที่จะระดมทุนให้กับ พี่ๆน้องๆชาวภาคใต้คือใครถนัดที่จะทำบุญแบบไหนทำตรงนั้นเลย
ให้กำลังใจแล้วก็
มีใจมีกำลังอะไรทำแบบไหนเราถนัดทำแบบไหนเราช่วยกันทำเราแค่มุ่งอย่างเดียวคือช่วยพี่น้องภาคใต้
สวัสดีค่ะ
อย่างตอนนี้ไลฟ์ขอบคุณให้เจ้าของแบรนด์
พี่ดาว
มาร่วมกันทำบุญนอกเหนือจากปกติแล้วก็วันนี้เฉพาะกิจแบรนด์ละหนึ่งหมื่นบาทโอนตรงไปเลยไม่ต้องผ่านเรา ส่วนเราเดี๋ยวเราจะโอนเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะทำเป็นหลักฐานเรียบร้อยในเพจของเรา เข้าใจตรงกัน วันนี้ก็เลยต้องมาเร็วว่ามีหลายแบรนด์เจ็ดแบรนด์ก่อนที่จะเข้าสู่ปกติ
ให้ให้อยู่ในเฟรมนิดหนึ่งครับ
เสียงชนไหม
ชน
เพราะว่าในเฟรมในเฟรมมันจะหัวขาดครับถ้าเราเข้ามาเข้ามาชิดมากครับ
ถอยไปหน่อย เห็นได้ไหมครับ
อย่างนี้ได้เลยครับผม
ครับ
อ่าแล้วผมรบกวนขยับ อ่า center นิด
งั้นให้พี่เป๊กพี่ย่านี้ก่อน
ครับ
โอเคครับตรงนี้ได้เลยครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนักข่าวจะทักไปนะครับแล้วพี่เป๊กพี่ย่าคุยในสตูได้เลยนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราคุยกับนักข่าว Workpoint แป๊บนึง
อ่าครับผมที่คาเฟ่แม่
เก็บ ไม่ไม่แค่นี้หรอก เหมือนช่วงเข้ารายการเราถ่ายทอดสดอะ
ซุปเปอร์สด
หน้าหน้าของเรา
เข้ารายการสดแป๊บนึงนะทุกคน
อันนี้ช่วยทำทุน
พี่ย่า
ใช่เหรอเหมือนสีจะผิดนะ ของพี่อนุ
คาปู อันนั้นล่ะ
ไม่ใช่
นั่นน่ะลาเต้นั่นสีลา
เขาเขียนว่าคาปูใช่ไหม
สีอะผิด
นั่นน่ะสีลานี่สีคา
อันหลังคาปูอันก่อนลาเต้
ไม่ใช่
มีต้องกินสีอันไหน
ไหนอ้อนชิมก่อนอ้อนชิม
อ้นว่าไม่รู้
ไม่จริงๆคาปูกับลาเต้ใกล้เคียงกัน
แค่คาปูเข้มกว่า
ใช่
นี่กินก่อน
แต่สีลาเต้นี้คือสีนั้น
เอามางั้นเอานั้น
ดูสีแล้วรู้เลย
เข้มไปใช่ไหม
ใช่มันไม่สีมันไม่ใช่อ๋อลองใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ ใช่แหละใช่แหละเพราะไม่แต่เข้มกว่า
เดี๋ยวสิบวินะ นะครับพิธีกรจะทักนะครับ
ค่ะ
พูดถึงพรุ่งนี้เลยนะ ให้กำลังใจ
อ่านี่นะฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งที่มันเป็นวินาทีที่เด็กๆรู้ว่าเขารอดแล้วแล้วคุณผู้ชมต้องคิดดูนะว่ากี่บ้านกี่ชีวิตที่สามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้เขาอยู่ในอารมณ์ประมาณแบบนี้ ทั้งหมดเลยเราเห็นเรายังดีใจเลยอ่ะใช่ไหมคุณหยกเราก็ดีใจนะ
เด็กตัวน้อยๆนะต้องเรียกขวัญกันเยอะเลยนะถ้าเป็นความเชื่อผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเจอเหตุการณ์หนักๆแบบนี้นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับทางพี่เป๊กสัณณ์ชัยแล้วก็พี่ธัญญากันนิดนึงนะวิดีโอคอลเข้ามาสดๆกับเราในวันนี้นะคะเพราะว่าทั้งสองท่านนี้แน่นอนก็ต้องติดตามข่าวสารเรื่องน้ำท่วมภาคใต้ก็เป็นคนที่ทั้งสองคนก็เป็นพ่อแม่ที่มีลูกอ่ะแล้วพอเห็นเด็กๆที่อยู่ภาคใต้แล้วก็ประสบปัญหาแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าพี่สองคนเนี่ยบีบหัวใจน่าดูเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เป๊กธัญญาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่เป๊กพี่ธัญญาได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้อะไรอย่างไรบ้างครับ
ก็ติดต่อแบบ ติดตามแบบใกล้ชิดมากเลยครับว่าแต่ละวันมันมันต้องดูสถานการณ์ในแต่ละชั่วโมงหรือว่าเป็นยังไงก็เป็นห่วงทุกคนมากครับ
อ่าพี่เป๊กคะพี่พี่เป๊กพี่เป๊กติดตามข่าวเนี่ยภาพที่บีบหัวใจพี่เป๊กมากๆเลยเนี่ย ภาพไหนพี่เป๊ก
คือมันมีหลายๆภาพนะครับที่ที่ คนที่ เรือผ่านไปแล้วก็โบกมือให้ช่วยหรือว่าเด็กที่ต้อง ช่วย พวกพี่ๆก็ไปช่วยเอาออกมาแบบนี้คือเห็นแล้วเราก็สงสารที่อยากจะลงไปช่วยเองมากๆแต่ก็กลัวจะไปเกะกะเขาครับก็เลยทำอะไรที่เราช่วยได้ทางนี้เป็นแรงกำลังใจไปส่งไปให้ครับ
แต่เขาพูดถึงอันนี้ได้นะเพราะว่าเป็น
เบื้องต้นเนี่ยทางทางเราก็พอจะทราบมาว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ที่เป็นวิธัญญาจะมีการจัดงานเหมือนก็จะเอาเขาเรียกว่าไปช่วยน้ำท่วมภาคใต้ด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับคือเราก็ทำมาตั้งแต่วันแรกที่ที่ที่น้ำท่วมอยู่แล้วครับแต่พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะ ร่วมกับมูลนิธิ เอ็ม โอ แอล นะครับของของ พี่มนัสแล้วก็พี่ๆศิลปินหลายๆคนนะครับที่จะไปร่วมกัน ร้องเพลงที่โรงเบียร์เยอรมันเลียบด่วนตะวันแดงเนี่ยครับเพื่อนำรายได้ทั้งหมดมอบไปให้ภาคใต้เลยครับอาจจะ ถึงวันนั้นอีกสองสามวันอาจจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูที่หาดใหญ่แต่ที่อื่นก็อาจจะต้องยังคงช่วยในเรื่องน้ำท่วมอยู่เพราะยังน้ำยังคงไม่ค่อยลดเท่าไหร่ตอนนี้
ค่ะอันนั้นพี่พี่เป๊กพี่ธัญญาเชิญชวนเลยค่ะให้คนร่วมกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นช่องทางของทางพี่เป๊กพี่ธัญญาหรือว่าทางมูลนิธิเวิร์คพอยท์เพื่อการกุศลซึ่งทางเวิร์คพอยท์เราก็ตอนนี้จัดรับบริจาคอยู่ด้วยนะคะผ่านมูลนิธิเวิร์คพอยท์เพื่อการกุศลค่ะ
ค่ะจริงๆเนี่ยมีมีทุกมีหลายๆหน่วยงานนะคะที่ตอนนี้กำลังทุกคนพยายามระดมทุนเพื่อไปช่วยกันอยู่นะคะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะคะใครที่พอมีกำลังจะมากจะน้อยคือช่วยกันบริจาคนะคะคืออย่างทางทางเราสองคนเองตอนนี้เราก็มีหน้าที่ในการที่จะเป็นตัวกลางเป็นสื่อในการที่จะกระจายข่าวนะคะให้ให้ทุกคนนี้ร่วมกันบริจาคนะคะอย่างวันนี้เราก็มีไลฟ์กันเมื่อวันเมื่อวานซืนเราก็ไลฟ์กันเพื่อหารายได้นะคะแล้วก็ลูกค้าทุกคนน่ารักมากทุกคนคือจองกันมาเร็วมากแล้วให้โอนตรงไปที่สอบตเนาะที่จะที่จะช่วยกันบริจาคนะคะแล้วก็พรุ่งนี้กับงานคอนเสิร์ตจะเริ่มกี่โมงนะพี่
พรุ่งนี้งานคอนเสิร์ตก็จะเริ่มห้าโมงเย็นนะครับ หลักๆก็จะมี คาราบาวทั้งวงนะครับมีพี่หนุ่ยอัมพลลำพูนมีพี่ภูพงศิษฐ์พี่ตั้มสมประสงค์พี่กบทรงสิทธิ์ พี่ตุ๊กวิยดาเยอะมากครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ถ้าใครว่างก็ไปที่โรงเบียร์เลียบด่วนได้นะครับห้าโมงตรงเวิร์คพอยท์ก็คงไปร่วมด้วยช่วยกันครับ
ค่ะแล้วก็สามารถบริจาคผ่าน Workpoint ได้นะคะสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องประสบภัย เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องประสบภัยน้ำท่วมด้วยเป็นกำลังใจให้สุดๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมาก
ขอบคุณมากค่ะพี่ธัญญา
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับนะครับก็พี่ๆเขาก็เหมือนกับ
คันนี้
อ่ะ
คันนี้
มาไม่ตา เรียบร้อย
ที่มันแจ้งเตือน
รอแจ้งเตือนแล้วเรามันโดนอะไรปะ มันแจ้งเตือนว่าอะไรอ่ะ
ตรวจสอบ
อ๋อโอเคเราไม่โดนอะไรใช่ไหม ต่อไปเป็นน้ำลูกค้ามาไหม
มันอาจจะเป็นเรื่องการพูดไอ้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ใช่นอกแพลตฟอร์มพูดพูดเรื่องไอ้บจเนี่ย
อืมอืมอืม
น้ำนี่ต้องราคาดีแน่นอนเลยถ้าพูดภาคใต้เนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
อย่าเพิ่งเริ่มนะเท่าไหร่นะ สองจุดห้าลิตรเหรอ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งจุดสองห้าลิตร
ใช่แล้วก็แพ็คหนึ่งเนี่ยได้หกขวดนะคะวันนี้เขาให้มาทั้งหมดหกแพ็ค หกแพ็คนะราคาน่ารักมาก
เท่าไหร่เอ่ยหกแพ็ค
ตอนนี้พี่ๆกดมาได้เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้นะคะราคาที่เขาแจ้งมาคือ หกร้อยเจ็ดสิบหกบาท
หก
คนได้คูปองด้วย
หกร้อยเจ็ดสิบหกบาทหกแพ็คนะคะขวดใหญ่แบบนี้ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะคะสวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ
โอ้ยวันนี้มาหกแพ็คเลยใช่ไหมคะคุณอะไรคะ
กองทัพครับ
คุณกองทัพนั่งข้างบนดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็นคุณกองทัพนะคะวันนี้มาแบบหกแพ็คเลย
หกแพ็คสามสิบหกขวดครับวันนี้น้ำแร่ Sixty Degree น้ำแร่ธรรมชาติจากน้ำพุร้อนดอยเชียงดาวนะครับที่อุณหภูมิหกสิบองศาขุดลึกลงไปนะครับกว่าสองร้อยเมตรผ่านชั้นหินสามร้อยห้าสิบล้านปีสูบขึ้นมาด้วยท่อสแตนเลส food grade นะครับไม่ผ่านมือมนุษย์จนถึงมือคุณเลยครับผม
ไม่ผ่านมือมนุษย์จนถึงมือคนกินเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ราคาดีด้วย
ใช่ครับ
หกแพ็คในราคา
หกแพ็คราคาปกตินะครับแปดร้อยหกสิบสี่วันนี้เอาไปเลยนะครับหกร้อยยี่สิบหกบาท
หกร้อยยี่สิบหกบาท
ใช่ครับ หกร้อยยี่สิบหกบาทในไลฟ์นี้นะครับก็คือทาง Sixty Degree ของเรานะครับก็
น้อง
ครับ ก็สมทบนะครับช่วยพี่น้องชาวภาคใต้ที่นะครับประสบปัญหาน้ำท่วมตอนนี้ไปแล้วกว่า สองแสน ขวด
ค่ะ
ช่วยไปแล้ว สองแสน ขวดนะครับแล้ววันนี้ก็มาช่วยในไลฟ์พี่เป๊กพี่ธัญญาอีกครับ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
อันนี้หกแพ็คสามสิบหกขวดราคาปกติแปดร้อยหกสิบสี่วันนี้ก็ไปเลยหกร้อยยี่สิบหกบาทหกแพ็คสามสิบหกขวด
หกแพ็คสามสิบหกขวด
ใช่ครับ
หกร้อยยี่สิบหกบาท
ใช่ครับ
ก็แพ็คละร้อย
แพ็คละร้อยกว่าบาท
โดยประมาณ
ได้ได้ขวดใหญ่เลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
คือขวดใหญ่มากเลยนะเนี่ย
หนึ่งจุดสองห้าลิตรน้อง
ใช่ หนึ่งจุดสองห้าลิตร
เออ
ดูขวดนี่ขวดคือ
ซื้อไปสมทบภาคใต้ได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้เลยครับซึ่งทางแบรนด์ของเราก็สมทบไปแล้วกว่า สองแสน ขวด
สาธุค่ะนี่เลย
เฮ้ย
ขวดขวดสวยนะเนี่ย
ขวดสวย
ขวดสวย